พลังงานอะไรนะคะที่ดึงให้คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะตั้งจิตให้นิ่งนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูรุครูบาอาจารย์นะในการเปิดไพ่ครั้งนี้นะคะจะหยิบมา5ใบนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานของมี่ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ นั่นแปลว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน พลังงานดีถูกใจปู่ท้าวเวสสุวรรณ พลังงานจมดิ่ง พระธนาวีสวน พญาครุฑขึ้นคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้พลังงานครูครูบาอาจารย์ขึ้นมานะคะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาขึ้นมามีพลังงานนะคะที่สื่อสารกับคุณคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้มีเรื่องไม่สบายใจนะบางคนนะคะเจอเรื่องหนักๆถึงขนาด <laughs> ถึงขั้นที่ ตัวเองนะคะเป็นซึมเศร้าหรือกำลังจะเป็นซึมเศร้ามีความทุกข์นะคะ พลังงานจมดิ่งขึ้นมีใครเป็นบ้าง นะคะพลังงานบางอย่างนะที่เกิดขึ้นกับคุณ นะก่อนหน้านี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะขอให้แค่คุณเชื่อ ขอแค่คุณเชื่อนะคะมี่ขอใช้คำว่าพลังงานของความเชื่อเพราะคุณเชื่อแบบไหนคุณได้แบบนั้นที่ผ่านมานะคะคุณอาจจะมีความทุกข์ความผิดหวังความโศกเศร้าเสียใจหรือใดๆที่ทำให้คุณ ออกจากปัญหาออกจากเหตุการณ์ออกจากสถานการณ์ออกจากบททดสอบนี้ไม่ได้หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้ มี่ขออวยพรให้คุณและมี่ส่งกำลังใจให้คุณและบอกคุณว่าคุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะผ่านมันไปได้ขอแค่ความเชื่อนะคะเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆนะคะใครที่คิดไม่ดีกับเราปล่อยผ่าน ใครจะคิดยังไงกับเราไม่สำคัญเท่าเราคิดยังไงกับตัวเราเองเพราะฉะนั้นอย่าขาดศรัทธาในตัวเองนะคะอย่าจมอยู่กับอดีตและอย่าเพิ่งกังวลอนาคตมากเกินไปนะคนที่มาเจอคลิปนี้ส่วนใหญ่จะกังวลอนาคตแล้วก็ โหยหาอดีตสิ่งที่เคยเกิดขึ้นสิ่งที่เคยสำเร็จหรือสิ่งที่เคยผิดพลาดโทษตัวเองอยู่นั่นนะคะ หลังจากนี้ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา ดวงชะตาแคล้วคลาด นะคะอำนาจวาสนาบารมี ทรัพย์สมบัติผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตาพลังงานครูบาอาจารย์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพลังงานของคนที่ทำอะไรคุณไม่ได้ ขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันย่อมดีเสมอนะคะพลังงานครูบาอาจารย์ขึ้นมาทั้ง3ใบ ความสุขความสำเร็จความสมหวัง นะคะองค์พ่อพระศิวะพระแม่นะคะพระแม่อุมาเทวีหรือพระแม่ปารวตีนะคะหรือพระแม่อุมาหรือพระแม่กาลีพระแม่ทุรคาอยู่ในองค์อยู่ในนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสายฮินดู สายพญาครุฑ สายยักษ์สายท้าวเวสสุวรรณใครที่มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ นะคะ อำนาจวาสนาบารมี ความสำเร็จ นะคะ ความมั่นคงการเงินผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะดวงของคุณดวงแข็งดวงฆ่าไม่ตาย นะสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับแล้วไปต่อ ครูบาอาจารย์มาขนาดนี้แล้วค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขนาดนี้แล้วค่ะนะถ้าใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านนะคะ ขอแค่ความเชื่อเลยนะคะคลิปนี้ขอแค่ความเชื่อถ้าคุณเชื่อขอให้เชื่อในตัวเองเยอะๆนะคะไม่ต้องเชื่อมี่หรอกแต่ขอให้เชื่อตัวเองเยอะๆคุณเชื่อแบบไหนคุณได้แบบนั้นถ้าวันนี้คุณยังจมดิ่งอยู่กับปัญหาอยู่กับเหตุการณ์สถานการณ์นั่นแปลว่าคุณเชื่อว่าคุณยังไม่ดีขึ้นคุณไม่มีทางดีขึ้นคุณยังไม่มีมองไม่เห็นเส้นทางมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าคุณเชื่อว่าวันนี้คุณต้องดีขึ้นพรุ่งนี้คุณต้องดีขึ้นและวันต่อๆไปคุณต้องดีขึ้น มันก็จะเป็นตามที่คุณเชื่อเลยค่ะนะคะตัดพลังงานสิ่งนี้ออกนะ มี่เป็นกำลังใจให้ FC ทุกท่านให้ผู้ติดตามทุกท่านให้ลูกค้าทุกท่านนะคะให้คนที่เข้ามาเจอไม่ว่าจะเจอก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเจอวันนี้หรือเพิ่งเจอนะคะ มี่เชื่อว่า ทุกคนดีขึ้นได้ด้วยพลังของตัวเองด้วยความศรัทธาตัวเองศรัทธาตัวเองเยอะๆเชื่อมั่นตัวเองเยอะๆรักตัวเองเยอะๆนะคะเข้าใจตัวเองเยอะๆนะคะไม่มีใครเข้าใจเราได้นอกจากตัวเราเองวันนี้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วถามตัวเองว่า เราต้องการอะไรกันแน่เราจะเป็นคนแบบไหนนะคะเราคิดยังไงกับตัวเองส่วนใหญ่นะคะชอบอวยพรคนอื่นจริงไหม อวยพรคนอื่นอยากให้คนอื่นดีนู่นนี่นั่นแต่เคยอวยพรตัวเองหรือเปล่านะคะเคยคิดดีกับตัวเองไหม นะคะคนส่วนใหญ่ไม่เลย กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาถามตัวเองจะเอายังไงกับชีวิต อยากให้อนาคตดีคุณต้องเชื่อตั้งแต่วันนี้เราทำหน้าที่ดีที่สุดทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ ทำเท่าที่เราทำได้แล้วก็เชื่อมั่นเยอะๆคำนี้สำคัญมากๆศรัทธาเคารพตัวเองเยอะๆก่อนที่จะไปศรัทธาคนอื่น ศรัทธาตัวเองเยอะๆแล้วก็เชื่อว่าชีวิตของเรามันจะดีขึ้น นะคะคุณเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้ว คุณย้อนกลับไปคุณเก่งมากๆนะคะบางคนจมดิ่งบางคนเป็นซึมเศร้าเพราะเคยคิดว่าตัวเองเก่งมากๆแล้วมันเคยล้มเหลวแต่คุณเชื่อไหมว่า คุณเก่งกว่านั้นได้อีก คุณเคยเก่งแล้วทำไมคุณจะเก่งไม่ได้อีกคุณเคยทำได้แล้วทำไมคุณจะทำไม่ได้คุณแค่ผิดพลาดแล้วคุณก็โทษตัวเอง เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาค่ะ คุณทำมันได้อีกนะหรือคนที่เคยทำแล้วผิดพลาด ทำมันอีกค่ะ ทำจนกว่ามันจะสำเร็จ วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้มันต้องใช่แน่นอนขอแค่ความเชื่อความศรัทธาคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะน้อมรับความทำนาย คุณเชื่อไหมถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อขอให้คุณโชคดีนะคะ